ทุกคนครับสรุปผลการเจรจาลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซีย โดยที่มีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐมาเป็นคนกลางเนี่ยนะครับ ก็มีการเปิดเผยผลการหารือออกมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรื่องเดิมๆครับ เหมือนที่เราก็เคยเน้นย้ำกับทางกัมพูชาไปว่า ต้องถอนอาวุธหนัก เก็บกู้ทุ่นระเบิด ลดเรื่องของ fake news ข่าวปลอม ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆนานานะครับ ส่วนการแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนก็ชัดเจนนะครับ ว่าจะใช้การเจรจาแบบสันติวิธี ทั้งการประชุม RBC GBC แล้วก็ JBC รวมถึงประเด็นการรุกล้ำพื้นที่ก็ให้ใช้ JBC เป็นหลัก และเมื่อดำเนินการทุกอย่างตามมาตรการที่บอกไปแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายจะต้องยอมรับว่าสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์กัน และไทยจะปล่อยเชลยศึกของกัมพูชา 18 คนโดยพลัน แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นครับ วันนี้นายกอนุทินได้พูดถึงกรอบความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา นั่นคือกรอบการตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐอเมริกากับไท